สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพามาชมเจ็ทสกีลำนี้เป็นเรือยืน Kawasaki SXR หนึ่งพันห้าร้อย เรือปี สองพันยี่สิบ แต่งเต็มพร้อมซิ่งเลย ฝาคาร์บอนครอบแฮนด์ลิกลอย แฮนด์แต่งลิกลอยโปรดักปลอกแฮนด์ โอ ดี ไอ หนึบๆ สปอนซ่อนแต่งนะคะ กรองเปลือยจิ๋ว ใบพัดแต่ง สติกเกอร์รอบคันเลย หล่อๆเลยสำหรับลำนี้ สีเดิมทั้งลำไม่เคยแตกไม่เคยซ่อมท้องสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหาอยู่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆได้ไปคุ้มค่าแน่นอน เรือลำนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่ จังหวะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า เรือดีขี่สนุกแรงสะใจค่ะ ทางร้านเปิดขาย สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้แถมฟรีเทรลเลอร์อัพบีดนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ถ้าหากลูกค้าท่านใดไม่รับเทรลเลอร์นะคะ เรามีส่วนลดให้เลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าสามารถมาดูเรือตัวจริงได้ที่ หนึ่งหกแปด ไบค์บางบอน สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดและรูดบัตรได้ทุกธนาคารเลย หนึ่งหกแปด ไบค์บางบอน รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเรือเจ็ตสกีทุกรุ่นค่ะ